ที่นี่คืออำเภอแกลง บ้านปากคลอง เราขึ้นมาอยู่บนยอดเขาลูกเล็กๆที่อยู่ระหว่างแหลมแม่พิมพ์
เกาะแก้ว
เราก็จะมองเห็น เกาะกุดีแล้วก็เกาะเสม็ด อยู่ทางขวา ตรงนี้ห่างจาก บ้านเพประมาณสิบสองกิโล อยู่ระหว่าง เส้นทางสวนสน ไปแหลมแม่พิมพ์ จาก เพ ไปแหลมแม่พิมพ์ยี่สิบสองจุดนี้ น่าจะอยู่ระหว่าง กลางคือระหว่างเพกับ แหลมแม่พิมพ์ นี่คือองค์ องค์เจ้าแม่กวนอิม ประดิษฐานอยู่บน ยอดเขาแหลมเล็กๆ สวยมากครับ ตรงนั้นคือ คือผีเสื้อสมุทร เดี๋ยวเราจะเราจะลงไปตรงนั้น จะมีทาง เดินลงไปเพื่อ จะไปชมที่ปลายแหลม สวยมากครับ น้องแยมก็ ชมธรรมชาติ ที่นี่ซึ่งมีความสวยงาม อลังการโอ้ ไอ้ ตรงที่มี ตรงนั้นก็คือ บ้านเพนะฮะมันจะบ้านเพ จุดนี้ก็คือ เขาแหลมย่า ด้านนู้นจะเป็น หาดแม่ลำพึง หรือบ้านก้นอ่าวอยู่นู้น แล้วก็ตรงนี้ก็คือ เกาะเสม็ด นี่คือเกาะเสม็ดนะครับเกาะเสม็ด ซึ่งก็น่าจะอยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณสักแปดกิโล ระยะทางทางทะเลนะฮะ และนี่ก็คือเกาะ กุดี ในตำนานสุนทรภู่นะโอเค